ปด้วย
โหยที่เสียงโคตรน่ากลัวเลยสั
เฮ้ยห้าสี่แปดอัพ
ตว์เกมเหี้ยอะไรครับเนี่ยน้องๆ
หนึ่ง
อยู่บนรถปูแม็กนะ
How to play อะไรอะวัตถุประสงค์หลักคือการดูว่าคุณจะอยู่ใน คุณจะอยู่ได้นานแค่ไหนเหรอ ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ The อะไรมาอ่านว่าอะไรวะ ชื่อเกมมันอะ The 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 The
อยู่เลยกัน
The Mat
The Maze โหยอ่านไม่ออก
เอากล้องไปด้วยเอากล้องไปด้วย
The มีมีคำนะมีคำแนะนำและเครื่องมือที่เป็นประโยชน์
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อยู่ใน
กล้องไปด้วยเอากล้องไปด้วย
รถบ้านเหรอ อยู่ในรถบ้าน คุณสามารถรับเครื่องมือได้โดยคลิกที่มันอาจมีบางสิ่งรอบๆป่า และฉันไม่แน่ใจเมื่อคุณพร้อมที่จะเข้าสู่ The The อะไรนะ
The Mat
The Maze The Maze ใช่เหรอ M A K E ไม่ใช่
Mass
Mac Mass
Mass
The Mass ทางเข้าจะอยู่ด้านหน้าบ้าน รถบ้าน กด X หรือ Shift เพื่อสลับการวิ่ง และกด Y หรือ Control เพื่อสลับการควบ เอ้ยสลับการรวบรวมข้อมูล โชคดี คุณจะต้องการมันนี่ไง
เอ้ยว่ายน้ำอ่ะเฮโต
กดคำว่า play เลยใช่ไหม
Yes
ใช่
อย่าเย้แผนกล้องขึ้นครับ
ถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยเฮียตกใจสัตว์
เอ้ยวิ่ง กูวิ่งมาสุดแมปแล้วอะ
ใครถ่ายรูป แล้วทำไมมันถ่าย
วิ่งมาสุด
ไอ้
รูปตลอดเลยอ่ะ
มาสุดแมปแล้วที
ไอ้กล้องอะมันเหมือนมันเหมือนเอาไปใช้เวลาไฟฉายแบตหมดอะแล้วก็ถ่ายรูปแทน
อ๋อ
เออกูมี map Enderman อยู่นะเว้ย
เข้าไปในถ้ำกันเลย
เฮ้ย มันเอาแชทออกยังไงวะ กดยังไงวะ
เข้ามา
บิ๊กบาร์
นี่นี่กูนั่งอยู่ใช่ไหมนี่กูนั่งอยู่ใช่ไหม
ไปกด X ก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ยแม่งโคตรแม่งโคตรมืดอะเราไปรูรูซ้ายรูขวาเลย
ขวาซ้ายซ้ายดีกูเลือกขวา อ้าวเฮียไปซ้ายหมดเลย เฮ้ยไปไปซ้ายหมดอ่ะ
ตามมา
วิ่งเลยกลัวอะไร
ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
วิ่งเลยกลัวอะไรลงแม่งเลย
เอ้ยไลน์ใครดัง เอ้ากูพิมพ์กูพิมพ์
ไอ้น้องกู อ่าโหลดแมป
แล้วก็โหลดแมปแล้วมันก็ต้องหากันเองเพราะมันจะเหมือนเขา
อ่า
ไอ้โป้งอยู่ไหนอะไอ้โป้งอยู่ไหนอะอ้าว
วงกตอะ
กูตกไปในหลุมอะไรไม่รู้อะ
บอกแล้วมันต้องหาเขาเฮ้ยเชี่ยตก
เอาเจอนัด
อ่าสวัสดี ใครกันปิดไฟฉายเปิดไฟฉายไหมเปิดแบตหมด
นั้นนั้นกูเปิดนั้นกูเปิดนั้นกูเปิดมึงปิด
ไอ้ยมีถ่านมีถ่าน
ไหนท่าน
ล่างล่าง
ไอสัตว์ลงมาเจอผีเลยเย็ดเข้
อ้าว กูไม่เจอกัน
กู
เฮ้ยกูเปิดกูเปิดนัดนัดกูเปิดนัดกูเปิด
เล่นไม่เคยเจอเลยเว้ย
นัดเก็บนัดเก็บถ่านไป
ตามไปฉายตามไปฉาย
กูแม่งกดถ่ายรูปรัวๆเลยแล้วแม่งก็ลงมาเจอผีอะไรวะเนี่ย
มันตามเสียงไฟหรือเปล่า
มันตามเสียงสัตว์ไอยเสียงถ่ายรูป
เออเสียงแฟลชนัดทางนี้เหรอ นี่ภารกิจเราคืออะไรวะ หาทางออกเหรอ
หาผี
บ้าเปล่า หาผี
หาผีหาทำไมอะผี
หนีผีดิเพื่อน เพื่อนนี่มันทางตัน
ทางนั้น
เฮ้ยอะไร
วัน
อ๋อไม่ใช่ ตากูบอด ไม่ใช่ตาบอด
เฮ้ยได้ยินเสียงแคปใครวะ
ตา
ไปตามเสียงตามเสียงมันได้นะ
กดแคปดิกดแคปดิ
เฮ้ยเสียงเพื่อนเสียงเพื่อน นี่ทางเก่าทางเก่า เอ้าเชี่ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยผีโอ
เอ้าไอ้นี่ผีเหรอ
ตกใจหมด
ควยหัวโลนนี่แม่ง
ไอ้เหี้ยทำไมกูโดนคนเดียวเลยอ่ะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยป้องแม่งตัวดูดผีนะเว้ยไปเกมไหนก็โดนผีดูดตลอดเลย เฮ้ยเหี้ย
เหี้ย
ไอ้เชี่ยนี่มันถ่ายทางนี้เราออกทางนู้น เราต้อง เปิดเปิดปิดปิด
มันจะแอบผียังไงวะกูอยากรู้วะ เฮ้ยเสียงอะไรด้านซ้ายอ่ะ
กูลงไปกูเจอผีเลยเว้ยกูลงไปกูเจอผีเลย
ไอ้เชี่ยนี่มันหนี
เนี่ยได้ยินปะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครแคบอ่ะใครใครถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่เห็น
มันจะเป็นสีแดงๆอ่ะผีอ่ะไอ้ออร่าแดงๆแมวผมเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีคน
ผี เอ้ยเจอแล้วเฮ้ยแบตเตอรี่
มันอยู่ในขวาผีอยู่ขวาผีอยู่ขวา
ผีอยู่ขวาไหนวะ
ปล่อยปล่อยแม่งไป ขวาขวาทางนี้นะไม่ใช่ซ้ายเหรอ
เออ ขวา
ขวาเนี้ยเหรอ
อยู่ขวาเว้ยก็กูเดินขวาแล้วกูเจอผีเลยอ่ะ เนี่ยมึงตรงไปแล้วมึงเลี้ยวซ้าย
ตรงไหนอะทาง
ลงไปเลี้ยวซ้าย ไปทำเหี้ยอะไรเรา
ซ้ายนี่เหรอ
ไหนวะอยากเห็นผีอ่ะ เอ้ยเก๋เก๋ไอ้ไอ้โป้งหาย
วิ่งมาเรื่อยๆเฮ้ยมีมี
คีกูอยู่หลัง
หินด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเอาหิน ไปปาหินได้
อ้าวไอ้โป้งปลาหินเหรอไอ้เวน นัดอยู่นี่นัดนัดไปไหน <laughs> มันเกมมันไวจังวะ
ไปไหน
ปาหินใส่ผี
<laughs>
นัดทางไหน
ไปไม่ได้ โป้งไปไหนอะไปทานทาน
อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ ตามเสียงมาดิ
ไหน
อ๋ออยู่ข้างๆเรานี่หว่า
เออมันอยู่ข้างๆแต่ไม่รู้มันไปยังไงอ่ะ นี่ไง
นี่ไง
อันนี้ถ่าน ไม่เก็บ
เฮ้ยเสียงผี
เฮ้ยเนี่ยผีผีอยู่ข้างหน้ากูเลยเนี่ย
เพียส เฮ้ยเฮีย เอาผีเหรอ
กระตุกเลยเต้น
ผีมันคือผี มีสองตัวเฮียแอคหน่อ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 ยแชะแอคหน่อยแชะ
เต้นกูกระตุกเลย
แอคแอคแอค
กูแช่แบบเลยเฮียเมื่อกี้
กูสะดุ้งเลย
กูไม่กล้าลงเลยเฮีย
แชะ สวยครับสวยโคตรไทยิ
เออคือมารับกูด
โคตรท่าสวยครับเท่
มันอยู่กับมึงผีอยู่กับมึงเหรอ
คู เนี่ยอยู่นี่หน้ากูเนี่ย
เขาเข้าไปไงอะ
ด้านหลังอ้อมไปด้านหลังไอ้คลิปไอ้ไอ้นัทไอ้นัท
อุ้ยเหี้ยไปอะ
<laughs> อุ้ยเชี่ยแท้
<laughs> สะดุ้งเลย
ว้า
<laughs> ไอ้โป้งอยู่ข้างล่างลงมากับกูเลย
เฮ้ยดีแม่งพุ่งมาหากูเลยเฮีย
ไม่กูก็นึกมึงแล้วมึงพวกมึงก็ไม่พูดว่านั่นผีผีอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยกูโดนไอ้เวร
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมของกูมันหมุนติ้วติ้วติ้ววะมัน
อันเนี้ยเหมือนเดินเลดอะแต่ว่าเราลงไปในถ้ำมันอะ แทนที่เราจะรอรอมันออกมา
เฮ้ยมันปิด map ยังไงอะมันปิดขอไอ้นั่นยังไงวะเป็น
เฮ้ยเราลงไปด้านขวาบ้างไหม
มันปิดยังไงวะ
ปกติไปขวาแล้วที่พี่แก
ปกติเมื่อกี้เราไปซ้ายนะ
ที่กูไปขวาตลอด
เมื่อกี้เราไปซ้ายไม่เหรอ
ขวา กูว่าลงขวามึงไงคิม
เออมึงอะลงขวากูอะลงซ้ายกับไอ้โป้ง
ไป ไป
เฮ้ยรอกูด้วย
เราด้วย
อ้าวโหลดอะ รอแป๊บนึง
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่มีผี
เอ้าทำไมกูอยู่ไม่ได้อยู่กับพวกมึงอะ
เออ
ถ้าเกิดเสียงเพลงมันดังขึ้นมันแปลว่าผีเหรอวะ
นี่ไงผีอยู่นี่หรือเปล่า
เฮ้ยพวกมึงถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
เออเนี่ยผีอยู่นี่
เฮ้ย
ไป
ได้ยินเสียง
เสียงดนตรีก็คือไอ้ผีที่มันจะพุ่งมาหา
ถ่ายไงอะถ่ายไม่ได้
ก็กด ถือกล้องแล้วก็คลิกซ้าย
กูได้ยินเสียงถ่ายรูปใครไม่รู้ว่ะ
กูกู
นี่ไงทางซ้ายกูอะ นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย กูอยู่กับใครไม่รู้ อ๋อนี่ไงเฮ้ย
กูเจอโครงกระดูก สวัสดีเพื่อน
Hello my friends แกแกเบรก
โอ้โห
เฮ้ยถ้าเกิดนัดเดินหนีมันจะเป็นยังไงวะนัด
หืม
นัดลองเดินไปข้างหลังดิ
ไป
มันจะมาเปล่าวะ
ไม่น่ามาหรอก
เดี๋ยวกูไปสั่งข้าวแดกก่อน
ไปดิ
<laughs> ท่านั่ง
กูก็จะไปอาบน้ำด้วย
ตามปะ
ไม่ตาม
ที่เดิมเหรอ เป้าเหรอ
ไม่ไม่รู้ดิ
หนีไม่ไปแม่ง จอก ผีกระจอก
ผีกระจอกเมื่อกี้มึงกรี๊ดเลยนะ
เฮ้ยมุด
พักก่อนไหมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน
มุดได้ เออก็ได้
เอาวะ พักพักก่อนพักก่อนไอ้ยมาอยู่ตรงกลางแล้ว
ไปไปไป
รอนี่